อรุณสวัสดิ์ค่ะน้องๆทุกคน มีใครกำลังไปโรงเรียนแล้วบ้างคะ คอมเมนต์บอกพี่แป้งหน่อย ซึ่งเช้านี้นะคะ มีทรงผมฟรีมาใหม่ค่ะน้องๆ ซึ่งจริงๆแล้วมีประมาณ สามสี่ ทรงเลยนะคะ แต่อันนี้น้องๆน่าจะทำกันได้นะคะ เพราะอันอื่นเนี่ยจะต้องยืนเป็นเวลา ห้าหก ชั่วโมง ซึ่งมันยืนไปกันแล้วนะคะ และชิ้นนี้นะคะเป็นทรงผมสีบอลนะคะที่มัดแกะบอลเขียวนะคะน้องๆน่ารักมากๆ เขาแจกเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ชิ้นเท่านั้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้าง น้องๆน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะ กับ map map นี้ ซึ่งมันเป็น map ที่เราจะต้องห้ามขยับ และยืน เอ เอฟ เค เอา point นั่นเองค่ะน้องๆ ซึ่งทรงผมอันนี้นะคะ น้องๆจะต้องมี win ทั้งหมด สี่สิบห้า win ซึ่งการที่น้องจะได้ win มานั่นก็คือ ด้านบนเนี่ยน้องจะเห็นคำว่า ยี่สิบเก้า ใช่ไหมคะที่เป็นตัวเลข หากน้องๆนะคะ ยืนอยู่ใน map เป็นเวลา สามสิบ นาทีจนเหลือเวลา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ โดยที่ไม่มีคนขยับเนี่ยน้องๆจะได้ไปเลยค่ะหนึ่ง win แต่ถ้าหากน้องๆยืนอยู่แล้วมีคนเกิดขยับนะคะ เวลาจะถูก reset กลับไปที่ สามสิบ นาทีใหม่ นั่นหมายความว่าน้องๆก็จะไม่ได้โล่นะคะ โล่เงินหรือถ้วยทองนั่นเองนะคะ ก็ต้องยืนไปเรื่อย ซึ่งตอนนี้นะคะทรงผมต่างๆที่เป็นสีแดงสีเขียวเนี่ยน้องๆมันยังมีอยู่นะและยังไม่หมด น้องๆหากมี win ก็สามารถเลือกได้นะคะน้องๆว่าน้องๆเนี่ยจะเอาทรงผมอันไหนก่อน ซึ่ง point นะคะและ win เนี่ยสามารถเช็คได้ด้านขวามือกด tab ดูได้เลยนะคะ ใครที่อยากได้ก็มาเอาเด้อ